เสียงกระโดด ฮะ
มึงอยู่ไหน
อยู่หลังนะ อุ้ยวิ่งโคตรเร็วเลยชิบหายแล้ว
ฮะมึงวิ่งแล้วเหรอ
เออ
โอ้
มันมีไฟด้วย เลือดโอ้ไปสายถึง
เฮีย
ฮะนี่อะไรนี่ ฟักยู
ฟันคีน เจอกุญแจแล้ว แล้วนี่คือเฮียอะไร
เอ้ยเอาเก็บอะไรด้วย
อ๋อกุญแจกุญแจไปเปิดห้องนั้น
โอ้ย
มัน วัด อะไรอ่ะ ข้างหลัง
เป็นควายอะไรเว้ยไปแล้วกู
เฮีย
ไปได้กุญแจมัน ไอ้เหี้ยไอ้วิ่ง
ไม่เก็บ stamina แบบเพื่อเจอผี ไอ้เดี๋ยววิ่งไม่ทันด้วย
นี่กูต้องวิ่งหนีผีเหรอ
แป๊บแป๊บหยุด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 มึงเห็นอะไรข้างหน้าไหม
สายตาสั้นมองไม่เห็น
มึงเห็นอะไรขาวๆข้างหน้ามึงไหม
นี่นี่นี่ เฮ้ยมันเด็ก
ใช่เหรอเฮ้ย
เอาไงอะ
คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง ตากแดดมากไปก็เงี้ยแหละมานี่ดิ
กูว่าอยู่ข้างมึงอะ เจอ เอส ซี พี เหรอ
ไม่ใช่
เออกูก็วิ่งแล้ว รู้สึกเสียงมาหน้ากู
หน้ามึงใช่ไหมงั้นเราไปข้างหลัง
ใช่ป่าวะ
งั้นเราไปทางนี้
ว่ามันเอ้าไอ้เหี้ยมาร์คศูนย์ชิบหาย
อุ้ยเหี้ย
แล้วถ้ามันมาห้องนี้อ่ะ
เข้าไม่ได้เปล่า
โอเค
ตรงนี้น่าเป็น safe zone ตามกูอยู่ปะอ้าว
เมื่ออยู่ไหนกูมาเจอห้องภาพเนี่ย
ไม่ทางนี้มันวนไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออกลับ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  เชี่ยตัน ไม่ไม่ใช่ห้องนี้ไอ้เหี้ย ห้องนี้ อ่ะ
กูจะ
ไม่ใช่
คือถ้ามันมาห้องนี้อ่ะ เข้าไม่ได้เปล่า
โอเค
ตรงนี้เราเป็น safe zone
เอาชิบหายละ
อ๋อถ้าตรง
ทำไมเสียงอยู่ใกล้วะ ทำไมเสียงอยู่ใกล้ตรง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 เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เชี่ยโดนดักโดนดักโดนดัก
กูว่ามันไม่อยู่แน่เลย ไอ้เหี้ยดักหน้า
ว่ามันไม่อยู่แน่
โดนนะ
กูไม่ไป <laughs> กูไม่ได้ไป
จะโดนดักหน้าไอ้เหี้ยเนื้อมากู
โอ้ไม่นะป้าอุ้ยเชี่ย เอาไปไหนเอากูมองให้อยู่ อ๋ออ๋อเหี้ยอ๋อไม่ใช่ด่านนี้เหรอ เอาอย่าบอกด่านนี้ต้องหนีอย่างเดียวเหรอ
เมื่อกี้มี
คิดไปมึงเห็นตัวข้างบนนั้นปะ
ส่วนมันคุยอะไรอ่ะ อ๋อเหี้ย
เฮ้ย หายไปแล้ว หายไปแล้วเว้ยเราต้องขึ้นเราต้องไปในเราต้องเข้าไปในบ้านวะ คอนเซปต์หนังผีมันจะมีตัวอะไรผ่านหน้า ไม่
ว้าว ว้าวเฮ้ย แล้วมึงตาย
ไม่ตายกูเห็นเมื่อกี้กูเลยถอย ได้ยินเสียงพิณของมันเมื่อไหร่ หนี อย่างพึ่ง กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว กูไม่
หยุดไล่แล้วหยุดไล่แล้ว
คือจีสัตว์เอ้ย วิ่งมา เมื่อกี้ผีไปทางซ้ายเราก็ต้องไปทางซ้ายเว้ย เสียงอะไรอะ
กูไม่รู้ กูเห็นแล้ว
เหี้ยเฮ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 ้ยที่กูมันมาแล้วมันมาแล้ว แต่โทษทีว่ะ ไปก่อนละกัน
เย่ขอบคุณครับ
เฮ้ย
ไอตัวนี้ไม่น่ากลัวเท่าไอตัว ไอ
ดูจากเสียงกรี๊ดก็น่าจะรู้
ไอตัวแรกอ่ะไอตัวแรกอ่ะกูกูไฟให้หมดเลย
ดูจากเสียงกรี๊ดก็
มาร์คโดนเอา
ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน
มาร์คโดนเอา
เฮียน่ารัก ประตูเหล่านี้ฉันรู้สึกเหมือนฉันเออต้องเปิดมัน
ไปไหนก็ไปไปพากูกลับบ้านที
เอ้า นี่ไม่ใช่ของจริงนี่ไม่ใช่นี่ไม่มีจริงเลยอ้าวพี่กูอ่านไม่ทัน End of chapter one อันนี้คือจบแล้ว
ป่าปุ้นจิ้ น
chapter หนึ่ง
วังปลาปุ้นจิ้น
นะฮะแค่นี้แค่นี้เรากูไม่ได้หรอ อันนี้คือมันจะบอกว่าให้ไปต่อหรือพอแค่นี้
พอดีกว่า
แน่ใจ
อืม
chapter สองก็สนุกนะเว้ย
กลับสู่ล็อบบี้
มีกลับสู่ล็อบบี้กับไป chapter สอง กูรู้มึงอยากเล่นต่ออยู่แล้ว อืม
ไม่อยากเล่นแล้วที